สวัสดีครับ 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 ขออนุญาตนิดนึงเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับตัว Fucoidan นะครับ แบบเต็มๆ เพราะว่า มีคนถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะเกี่ยวกับในเรื่องของตัว Fucoidan เนาะแล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ ก็บอกไว้ก่อนนะว่าตี้ลืมนะครับ หยิบในเรื่องของตัว iPad แล้วก็ตัวงานวิจัยมาหลายครั้งมากเลยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว Fucoidan เนาะ จริงๆ หลายๆ คนอาจจะคุ้นเคยนะครับ หรือว่าเคยได้ยินกับคำว่า Fucoidan มาก่อนเนาะเพราะว่า ถ้าใคร ดูข้อมูลนะว่าสารอาหารอะไรนะครับ ที่มันจะสามารถช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู เพิ่มการทำงานของไตลดค่าของเสียเนี่ยหนึ่งในนั้นนะครับ ที่เราจะได้ยินบ่อยๆ ก็คือสารที่ชื่อว่าตัวว่า Fucoidan นะครับ คือสารที่ชื่อว่า Fucoidan เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ที่ชื่อว่า Fucoidan เนาะเพราะว่า หนึ่ง เขามีงานวิจัยนะครับ แล้วก็ในบางประเทศนะครับ ในบางประเทศเนาะเขามีในเรื่องของการใช้ Fucoidan นะครับ เป็นสารหลักเนาะใช้ว่าเป็นสารหลักแล้วกันเนาะที่มีส่วนประกอบนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของการดูแลนะครับของผู้ป่วยไตนะครับ อีกทั้งนะครับ ตัวโรคไตเองเนี่ยเราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะว่ามันเป็นโรคเสื่อม ที่มันไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลบำรุงซ่อมแซมนะครับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถใช้ในเรื่องขององค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร สารอาหารนะครับ เข้ามาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู ซ่อมแซม แล้วก็ชะลอความเสื่อมได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงตัว Fucoidan กันแบบเต็มๆ ซึ่งบอกไว้ก่อนเนาะ เนื่องจากนะครับ เสียงก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางสักเท่าไหร่นะครับ วันก่อนน่าจะเป็นเพราะฝุ่นด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราอาจจะอยู่ถึงแค่สักประมาณ อีก 20 หรือ 30 นาทีเนาะแล้วก็ถ้าใครไม่มีคำถามอะไรนะครับ ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็เดี๋ยวตี้จะลงไลฟ์เลยเนาะจะมาอธิบายเรื่อง Fucoidan ให้ฟังเนาะใครอยากจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่บ้านแดงบ้านฟ้านะครับ บ้านแดงบ้านฟ้าเนาะหลักๆ ก็คือบ้านแดงเนาะบ้านแดงนะครับอ่ะโอเค กลับมานะครับ กลับมาจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกกันว่าตัว Fucoidan นะครับ มันมีหลายเกรด เหมือนที่เราเคยได้ยินเนาะสินค้าอะไรก็แล้วแต่มันจะมีหลายเกรดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีเอยพิมพ์สนใจมาแล้วคุณดวงแขนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นตะกร้าไว้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อใครสนใจนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายเกรดนะครับ มันมีหลายเกรดแล้วก็มีหลายแหล่งที่มาเนาะไม่ว่าจะมาจากประเทศต่างๆ ประเทศอื่นๆ อีกมากมายนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยก็คือเราจะพูดถึงตัว Mozuku Fucoidan นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคือตัว Mozuku Fucoidan เนี่ยจัดว่าเป็น Fucoidan สายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ดีที่สุดในโลกเนาะ อีกทั้งนะครับตัว Mozuku Fucoidan เนี่ยเขาเรียกได้ว่ามันจะมีเฉพาะนะครับที่หมู่เกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น แล้วก็จริงๆแล้วใครถ้าเคยได้ยินนะว่า หมู่เกาะโอกินาวาเนี่ยเขาถือว่าเป็น Blue Zone Blue Zone หมายความว่า บนโลกนี้จะมีอยู่ทั้งหมด3โซนนะครับมีอยู่ทั้งหมด3ที่นะครับมีทั้งหมด3ที่ที่เขาเรียกว่าเป็น Blue Zone ซึ่งคำว่า Blue Zone หมายความว่ามันเป็นสถานที่ที่มีคนอายุ ยืน เยอะที่สุดในโลกมันจะมีอยู่3ที่หนึ่งในนั้นก็คือโอกินาวานะครับซึ่งเขาก็ไปดูมาว่าคนโอกินาวาเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขามีในเรื่องของการรับประทานอะไรบ้างเป็นหลักกินอะไรบ้างเลยส่งผลทำให้มีอายุที่ยืนยาวนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยถ้าใครเคยไปโอกินาวาเนี่ยเราจะเห็นตัวสาหร่าย Mozuku เราจะเคยเห็นสาหร่าย Mozuku ซึ่งเขาจะเป็นของฝากและถือว่าเป็นของฝากที่เฉพาะเลยนะครับที่โอกินาวาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เห็นคำว่า Mozuku เนี่ยให้นึกไว้ได้เลยว่าถ้าเขาใช้คำนี้ได้นะครับอันดับแรกก็คือมันต้องมาจากโอกินาวาเท่านั้นเพราะว่าเหมือนเขาจดสิทธิบัตรเอาไว้เนาะ แล้วก็ตัว Mozuku เนี่ย หลักๆคือมันจะมีแร่ธาตุไม่ใช่ต้องบอกว่ามันมีสารอาหารนะครับที่ชื่อว่า Fucoidan เนี่ยสูงนะครับเรียกได้ว่าสูงที่สุดนะครับตัวหนึ่ง ในโลกนี้เลยนะครับในโลกนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับคุณภาพของตัว Mozuku Fucoidan เนี่ยมันถึงมีคุณภาพสูงกว่าตัว Fucoidan ทั่วไปนะครับจริงๆ Fucoidan น่ะ มาได้จากหลายหลายส่วนนะครับเดี๋ยวตี้จะเอาคู่มือมาให้ดูเนาะจริงๆ Fucoidan มาได้จากหลายส่วนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวสักครู่ไม่ได้เอา เดี๋ยวก่อนเนาะ มันมาได้จากหลายส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว kelp นะครับมันมีสาหร่ายหลายชนิดมากที่มันมีสารที่ชื่อว่า Fucoidan แต่ตัวที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือตัว Mozuku นะครับแล้วโดยงานวิจัยเนี่ยตัว Mozuku เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการทำงานของไตนะครับลดค่าของเสียนะครับลดการอักเสบนะครับลดพังผืดลดภาวะการอักเสบของไตอันเนื่องมาจาก ยูริกสูงด้วยหลายๆคนเนี่ย มีเนาะหลายๆเคสนะครับที่ทานอยู่เนาะแล้วก็มีภาวะยูริกด้วยนะครับก็จะเห็นเนาะว่าในเรื่องของการดูแลเนี่ยได้ผลที่ค่อนข้างที่จะต้องใช้คำว่า เป็นที่น่าพอใจแล้วกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับโอ้ตีไม่ได้เอาตัวกราฟมาจริงๆอ่ะมันจะมีข้อมูลที่เป็นงานวิจัยของเขาอันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่นี่ โอกินาวา Mozuku นะครับ เนาะ เดี๋ยวจะให้ดู ไม่แน่ใจว่าในนี้มีหรือเปล่า นะครับ มันจะมีคู่มีมาจากทางประเทศญี่ปุ่นด้วยเนาะ เนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของงานวิจัยนะครับงานวิจัยเขาเยอะมากเลย อันนี้เฉพาะของที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ที่เราเคยคุยกันเนาะมันยังมีของประเทศอื่นนะครับที่ตี้เคยดึงเอามาเนาะว่ามันจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบนะครับลดพังผืดแล้วก็ฟื้นฟูไตนะครับลดเซรั่มครีเอตินินได้ถึง 34% เดี๋ยวใครอยากดูชื่องานวิจัยเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละตัวเนาะ งานวิจัยทีละตัวนะครับ งานวิจัยตัวนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่เขารีวิวนะครับ Fucoidan นะครับ15 ปีนะครับทั้ง in vivo และ in vitro นะครับ แล้วก็เป็น ในระดับ clinical trial ด้วยเนาะ clinical trial ด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบเรื้อรังนะครับป้องกันการเสื่อมของเนื้อเยื่อไตนะครับกระตุ้นอ๋อนี่พูดไม่ได้ในนี้เนาะแล้วก็ช่วยลดในเรื่องของพังผืด หลายๆคนบางคนเนาะมีในเรื่องของการอักเสบที่ไตเนาะไม่ว่าจะเป็นนิ่วนะครับเป็นถุงน้ำเนาะตัวนี้ก็สามารถดูแลเรื่องพวกนี้ได้นะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของการฟื้นฟูโครงสร้างไตได้ในหลายๆโมเดลนะครับอันนี้ภายในงานวิจัยนี้เนาะเดี๋ยวเราจะพูดวันนี้เราจะพูดประมาณ3งานวิจัยนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของ อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้อีกงานวิจัยหนึ่งนะครับใครอยากดูนะครับก็ไปหาเอาเนาะ เดี๋ยวจะสรุปมาให้นะครับเขาบอกว่า Fucoidan นะครับ แสดงผลลัพธ์ที่ชัดในระดับแสดงผลในระดับที่ชัดเจนว่าลดการอักเสบบรรเทาความเสียหายของไต เนื่องมาจากภาวะยูริกสูงได้นะครับงานวิจัยเมื่อกี้เนาะที่ส่งให้ดูนะครับเพราะว่าเขาไปช่วยในเรื่องของการ ลด การอักเสบนะครับลดความเสียหายของไตนะครับมีปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยเนาะ ผ่านกลไก ลดการทำงานของ NLRP3 นะครับมีเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ให้ดูสรุปนะครับสรุปตัวงานวิจัยเนาะ ใครมีคำถามถามได้นะครับ สนใจสามารถกดที่ตะกร้าได้เลยครับตัว Mozuku Fucoidan เนี่ยก็คือตะกร้าหลักๆก็คือตะกร้าที่3นะครับจะเป็นเซต1กระปุกเนาะตอนนี้ยังมี flash sale อยู่นะครับ ส่วนตะกร้าที่5ก็จะเป็นแบบ2กระปุกนะครับ2กระปุก แล้วก็หลายๆคนนะครับนี่ มันมีในเรื่องของ ภาวะโปรตีนรั่วนะครับโปรตีนรั่วอันนี้โปรตีนรั่วเขาพูดถึงในเรื่องของภาวะโปรตีนรั่วนะครับ จริงตัว Fucoidan เนี่ย จะช่วยในเรื่องของการ ทำให้ตัวกรองของไตเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นเนาะแล้วก็โปรตีนรั่วเนี่ยออกน้อยลงนะครับไตและหลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็โรคไตเรื้อรังอันนี้ไตเรื้อรังแล้วนะหลายๆคนจะแยกไม่ออกระหว่างไตเรื้อรังกับไตวายเฉียบพลันนะครับอย่างเคสของคุณแม่ตี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นไตวายเรื้อรังเพราะว่าไตเสื่อมเรื้อรังเพราะว่าสังเกตแล้วเนี่ยค่าไตน่าจะค่อยๆหล่นลงมานะครับไม่ได้อยู่ดีๆค่าไตลดลงอย่างรวดเร็วเนาะมันจะค่อยๆเสื่อมนะครับซึ่งในเคสนี้เนี่ยก็สามารถช่วยชะลอนะครับภาวะไตเสื่อมนะครับเรื้อรังนะครับ CKD นะครับชะลอความเสื่อมนี้ได้เนาะซึ่งช่วยในเรื่องของการ ลดปัญหาโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะครับลดปัญหาโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะครับเขาเรียกได้ว่าหยุดวงจรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ ตัวกรองของไตทำงานได้ไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบเกิดพังผืดนะครับแล้วก็ตัว เขาเรียกว่า ตัวเซลล์ไตหน่วยไตแล้วที่ขออนุญาตใช้คำว่าหน่วยไตแล้วกันมันก็อาจจะมีความเสียหายได้นะครับแล้วก็ยังยับยั้งในเรื่องของการเกิดพังผืดที่ไตนะครับชะลอการสะสม และท่อไตนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการอันนี้พูดไม่ได้ แล้วก็ป้องกันตัว หน่วยไตนะครับป้องกันตัวหน่วยไตไม่ให้เสียหายเนาะ อันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับสำหรับในเรื่องของ Fucoidan นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยงานวิจัยนะครับงานวิจัยที่เกี่ยวกับในเรื่องของไตเสื่อมนะครับจริงๆงานวิจัยของ Fucoidan มีหลายพันฉบับเนาะแล้วก็ โดยเฉพาะในเรื่องของภาวะไตเสื่อมเนี่ยก็มีหลายร้อยฉบับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะครับอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็มาถามได้นะครับมาถามได้เนาะ แล้วก็ ฝากไว้นิดนึงนะครับ หลายคนที่มีในเรื่องของอาการปัสสาวะเป็นฟองนี่อันนี้เรามีสรุปมาให้นะครับเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังเนาะว่าหนึ่งคืออาการปัสสาวะเป็นฟองเนี่ยเกิดจากภาวะโปรตีนรั่วนะครับสิ่งที่ Fucoidan เนี่ยสามารถช่วยได้เนาะอันนี้จากงานวิจัยนะครับพบว่าสามารถช่วยลดภาวะนี้ได้ในหลายกลไก นะครับหนึ่งคือลดการอักเสบของไตนะครับช่วยการยับยั้งการหลั่งสารก่อการอักเสบเนาะลดความเสียหายของโกลเมอรูลัสนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความเสียหายของตัวอนุมูลอิสระด้วยนะครับป้องกันโครงสร้างไตนะครับแล้วก็ปรับสมดุลภูมิคุ้มกันนะครับ จริงๆ Fucoidan เนี่ยก็มีในเรื่องของการลดการทำลายเนื้อเยื่อไต โดยภูมิคุ้มกันตัวเองด้วยเนาะนี่ให้ดูตรงนี้ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหา SLE นะครับก็ทานได้นะครับทานได้เนาะ โอเคสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตไปลุยไปแบบเร็วๆรัวๆเลยนะครับเพราะว่า มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปเฉพาะของตัว Fucoidan เลยเนาะพอมานั่งดูแล้วคือส่วนใหญ่เนี่ยที่มักจะตอบนะครับตอบคำถามกับใครหลายๆคนที่มาถามในไลฟ์สดเนาะแต่ว่ายังไม่เคยทำคลิปที่เกี่ยวกับ Fucoidan ตรงๆเลยเนาะเพราะว่า เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับตัว Fucoidan เนาะ ถ้าคุมอาหารไม่ดีจะทำเช้าเย็นทดแทนได้ไหมครับ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับถามว่า 1การคุมอาหารมันช่วยในเรื่องของการลดคนที่จะเข้ามาทำลายอันนี้เราเข้าใจกันถูกเนาะ 2นะครับตัว Mozuku กับ UBQ เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซม ถามว่าจะทันแล้วไม่ทันเนี่ยมันตอบยากนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับบอกว่าอย่างนี้ว่าถ้าอยากจะให้มันดีขึ้นควรที่จะทำคู่กัน เพราะว่าต้องบอกงี้ พฤติกรรมการคุมอาหารคำว่าคุมอาหารได้ไม่ดีของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเลยจริงๆบางคนคุมอาหารได้ไม่ดีเนี่ยอาจจะแบบว่าสุดโต่งเลยก็มี แต่คำว่าคุมอาหารได้ไม่ดีของบางคนเนี่ยเขาอาจจะคุมได้อยู่ก็มีนะครับเช่นบางคนบอกคุมอาหารได้ดีแต่ยังมีน้องแอลอยู่อย่างเงี้ยก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นทางที่ดีนะครับที่ตี้จะแนะนำตลอดนะว่าไหนๆก็เสียเงิน เลือกสารอาหารมาช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมแล้ว ลองคุมอาหารสัก 2-3 เดือนไหม เพื่อที่เราจะได้วัดผลนะว่าทานไปแล้วเนี่ยค่าไตเนี่ยเราสามารถดีขึ้นได้เท่าไหร่บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครดูตี้มานานเนาะตี้ก็จะบอกนะว่าถ้ายังคุมอาหารไม่ได้ ตี้แนะนำว่า ให้ไปคุมอาหารก่อนนะครับเพราะไม่ใช่อะไรมีหลายๆครั้งเนาะมีหลายๆครั้งเนาะหลายๆคนเนี่ยอยากให้ค่าไตดีขึ้นแต่พอถามเรื่องการคุมอาหารแล้วเนี่ยคุมอาหารไม่ค่อยได้หรือบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ไม่คุมอาหารแต่พี่จะมาทานตัวนี้แล้วมันดีขึ้นไหมตี้บอกเลยว่ามันก็เป็นสัจธรรมอะครับ คนทำลายมักจะไวกว่าคนซ่อมเสมอ ถามว่ามันฟื้นฟูไหมมันก็ฟื้นฟูและซ่อมแซมตามสารอาหารที่ได้รับนั่นแหละแต่ถามว่ามันจะฟื้นฟูทันหรือไม่ทันเนี่ยมันตอบไม่ได้นะครับมันตอบไม่ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่จะตอบได้ก็คืออย่างน้อยๆก็ดีกว่าเราไม่ทานอะไรเข้าไปเลย เพราะมีเคสจะเล่าให้ฟัง มีเคสหนึ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่า คุณพ่อคุณแม่นะครับจริงๆไม่ใช่เคสหนึ่งอ่ะหลายๆเคสนะครับคุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้วนะครับไม่อยากจะให้ท่านต้องทรมานเกี่ยวกับในเรื่องของการรับประทานอาหาร ก็เลยอยากอย่างน้อยนะครับก็อยากจะให้มีสารอาหารอะไรที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อมก็ยังดีซ่อมแซมบ้างก็ยังดีนะครับซึ่งเคสนี้เนี่ยก็คุยกันตั้งแต่ต้นนะว่า1นะครับมันอาจจะไม่ได้ฟื้นฟู นะครับมันอาจจะช่วยในเรื่องของการชะลอความเสื่อม ถ้ามันสามารถฟื้นฟูได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับอันพูดกันตรงๆนะครับพูดกันตรงๆเพราะว่า1คือ สุดท้ายแล้วสารอาหารมันซ่อมไหมมันก็ซ่อมแหละแต่มันจะทันหรือไม่ทันเนี่ยมันตอบไม่ได้ นะครับแต่ถ้าเราคุมอาหารอย่างดีนะครับค่าของเสียทุกอย่างเราดูแลตัวเองดีเพื่อที่จะ ส่งสารอาหารเข้าไปช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมอันนี้เนี่ยทานเถอะนะครับแล้วก็วัดผล 1-3 เดือนนะครับพยายามคือใครนะครับที่ทานตัว Mozuku กับ UBQ ตี้จะพูดเสมอนะว่าถ้าทานตี้แนะนำว่าให้วัดผลด้วยนะครับให้วัดผลด้วยนะครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย คือใครนะครับที่วัดผลนะครับจะเห็นเลยว่ามันได้ผลอย่างไรนะครับมันได้ผลอย่างไรสนใจพี่ธรรมลงสวัสดีครับอ่ะทีนี้แต่ว่าโดยปกติเนี่ยตี้จะแนะนำให้ทานตามระยะถามว่าทำไมต้องให้ทานตามระยะเพราะหนึ่งคือ ระยะต้นๆเนี่ยค่าไตเนี่ยมันเสื่อมไม่เยอะนะครับจะทานในปริมาณน้อยๆเนี่ยเพื่อที่จะค่อยๆบำรุงไม่มีปัญหานะครับก็ จะทานวันละ1แคปซูลก็ได้นะครับ 1-2 แคปซูลนะครับ 1-2 แคปซูลสำหรับตัว Mozuku เนาะ ถ้าใครมีในเรื่องของเบาหวานความดันไขมันด้วยนะครับตี้แนะนำว่าให้ทานเซตคู่ก็คือ UBQ 1นะครับแล้วก็ Mozuku 1อย่างนี้ได้เลย ส่วนใครที่อยู่ในระยะ 3A หรือ 3B นะครับ 3A หรือ 3B ตี้แนะนำให้ทานอย่างน้อยๆ Mozuku นะครับ2แคปซูล นะครับ2แคปซูลอย่างน้อยเนาะแต่ถ้าใครอยากจะฟื้นฟูโดยเฉพาะ 3B นะ 3B 4 5 ตี้จะให้ทานอย่างนี้ ถ้า 3B 4 5 นะครับ ตี้จะให้ทาน Mozuku 2 UBQ 1หลังอาหารเช้าและเย็นได้เลยนะครับทานอย่างนี้จะดีกว่าแต่สำหรับใครที่อยากจะคุมอาหารนะครับก็กดหนังสือกินตามไตได้เลยนะครับ อ๋อพี่โรด ที่ส่งตัวผลเลือดมาใช่ไหมครับใช่ไหมเอ่ย จริงๆของพี่โรดเนี่ย ตัวค่าของเสียเราที่ดูเนี่ยคือค่าครีเอตินินใช่ไหมเอ่ยณตอนนี้อยู่ที่ 1.4 เนาะอายุ 62 ปีนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเคสนี้เนี่ยถ้าดูจากค่าของเสีย นะครับดูจากค่าของเสียที่มันมีย้อนหลังเนาะที่มันเป็นกราฟมาให้เราดูเนาะ ถือว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่เพียงแค่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันเริ่มจะขึ้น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 ใช่ไหมเอ่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้เนี่ยทาน UBQ นะครับ2แคปซูลเช้านะครับ ทาน UBQ 2แคปซูล เอ้ยขออภัยครับทาน Mozuku 2แคปซูล UBQ 1แคปซูลหลังอาหารเช้าเย็นได้เลยเคสนี้ทานอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ในเรื่องของการคุมอาหารน่ะถ้าดูจากข้อมูลเนี่ยแสดงว่าการรับประทานอาหารน่ะเรารับประทานในระดับ คงที่ใช้คำว่าคงที่แล้วกันเพราะว่ามันเพิ่มขึ้นมาไม่ค่อนข้างไม่เยอะมากนะครับแล้วเดี๋ยวปกติตรวจค่าไตทุกๆกี่เดือนครับ ทุกๆกี่เดือนเอ่ย เดี๋ยววันนี้เราจะอยู่กันไม่นานนะครับใครมีคำถามสามารถถามได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเผอิญเดี๋ยวตี้จะมีประชุมต่อนะครับมีประชุมต่อจริงๆวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยธุระปะปังค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จริงๆวัน พุธพฤหัสนะครับตี้ไปสอนนะครับอยู่ที่จันทบุรีนะครับจันทบุรีเนาะแล้วก็สอนที่โรงแรมชื่อว่าบูแลบปิดนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรก วันแรกที่ไปเนี่ยน่าจะไลฟ์ได้นะครับเพราะว่าน่าจะไม่มีแต่วันที่15เนี่ยที่มันเดินทางกลับเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะถึงดึกมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์เนาะแต่ว่าถ้าไม่ติดอะไรนะครับถ้าไม่ติดอะไรที่จันทบุรีก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ฟังนะ ในหัวข้อต่างๆนะครับ โอเค ทุก2เดือนใช่ไหมเอาโอเคดีเลย ทานนะครับแล้วก็คุมอาหารควบคู่กันไปด้วยนะครับแล้วก็ลองวัดผลดูนะครับลองวัดผลดูว่าเป็นอย่างไรบ้างจริงๆของพี่โรจน์มีอาการอะไรไหมครับอาการบวมอาการคันปัสสาวะเป็นฟองมีไหมเอ่ย มีไหมครับ คือจริงๆเนี่ยถ้าสมมติว่ามีอาการนะครับถ้ามีอาการเนี่ยโดยปกติถ้ามีอาการเนี่ยให้ลองดูในเรื่องของอาการนะครับสักประมาณ 1-2 อาทิตย์อาการพวกนี้เนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นบางคนน่ะ3วัน4วันก็แจ้งมาแล้วนะครับว่าดีขึ้นนะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า1นะครับถ้าเราคุมอาหารควบคู่กันไปด้วย นะครับมันก็จะเห็นผลไวเพราะว่าอะไรส่วนใหญ่อาการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการบวมอาการคันปัสสาวะเป็นฟองอะไรพวกนี้เนี่ยมักจะเกิดจากของเสีย พอเราไม่รับประทานของเสียเข้ามาเพิ่มนะครับไม่รับประทานของเสียเข้ามาเพิ่มนะครับ ไอตัวที่มันสะสมอยู่เนี่ย เดี๋ยวพอไตทำงานดีขึ้น มันจะจัดการได้ไวขึ้นพูดง่ายๆก็คือถ้าเราไม่เติมคนเข้ามาทำลายเนี่ยในเรื่องของอาการเนี่ยมันจะเห็นเองว่ามันจะเห็นผลชัดเจนขึ้นเห็นผลไวขึ้นนะครับ อันนี้ของพี่โรจน์สั่งไปแล้วใช่ไหมครับสั่งไปแล้วหรือยังเอ่ย จริงๆตอนนี้เนี่ยมันมี เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นคูปอง TikTok ให้แล้วกันเนาะว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือเนื่องจากตี้ไลฟ์ประจำเนาะ TikTok เขามีตัว โปรโมชั่นลด 18% ให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกดนะตอนที่ไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีส่วนลดเพิ่มเติมไปอีกนะครับมันจะมีส่วนลดเพิ่มเติมไปอีกเนาะเพราะฉะนั้นสามารถกดดูได้นะครับ จริงๆระยะ4ใช่ไหมครับจริงๆระยะ4เนี่ยค่าไตมันจากควรที่จะมากกว่า 90% นะตอนนี้มันเหลือแค่30เพราะฉะนั้นอันดับแรกนะครับที่เราจำเป็นจะต้องรู้เลยคือเราต้องรู้ก่อนว่า สาเหตุไตเสื่อมนะครับสาเหตุไตเสื่อม ได้เลยครับจริงๆพี่โรจน์สั่งทางนี้ก็ได้นะครับทางนี้ก็จะมีสั่งได้เหมือนกันเนาะจริงๆเนี่ยตี้แนะนำให้สั่ง ทางนี้นะครับสั่งทางนี้เนาะ เดี๋ยวตี้แจ้งเข้าไปทางนี้แล้วกันนะครับทางนี้แล้วกันเนาะ ระยะ4นะครับอันดับแรกต้องทราบให้ได้ก่อนว่า เรามีภาวะไตเสื่อม เพราะอะไร เรียกง่ายๆก็คือเราต้องหาสาเหตุของภาวะไตเสื่อมให้เจอก่อนเนาะซึ่งส่วนใหญ่สาเหตุของภาวะไตเสื่อมเนี่ยมักจะเกิดจากอาหาร นะครับโรคข้างเคียงนะครับพฤติกรรมแล้วก็อื่นๆอาหารเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าการรับประทานอาหารเค็มอาหารรสจัดเนาะ มีอยู่แล้วอันนี้เฉพาะระยะ4นะครับเพราะระยะ4เนี่ยถือว่าไม่ได้เสื่อมตามอายุนะครับ2นะครับดูว่าเรามีโรคข้างเคียงอื่นๆไหมเบาหวานความดันไขมันหัวใจเกาต์ SLE นิ่วนะครับถ้าเรามีโรคข้างเคียงพวกนี้นะครับมียาอะไรให้ทานตามนั้นได้เลยเพราะมันจะช่วยในเรื่องของการบรรเทา ภาวะไตเสื่อมได้เบาหวานก็คือน้ำตาลเยอะความดันเนี่ยมันส่งผลกับความเสียหายของไตไขมันก็มีปัญหานะครับอ๋อได้ครับขอบคุณครับ ได้เลยครับเดี๋ยวลองทานนะครับแล้วก็ลองถ้ากับว่าตอนนี้ทานไปสักประมาณ จะ1 อาทิตย์แล้วเนาะเป็นยังไงบ้างครับแชร์ให้ฟังหน่อย เป็นยังไงบ้างครับอาการปัสสาวะเป็นฟองกับอาการบวมเป็นยังไงบ้างเอ่ยอันนี้เราทาน Mozuku 2 UBQ 1เนาะ อ่ะกลับมานะครับเมื่อกี้ใครที่อยู่ระยะ4นะครับ ดูอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรหนึ่งคือหลายๆคนเนี่ยเราเห็นค่าไตเราลดลงมาเรื่อยๆแต่ณตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าภาวะไตเสื่อมเราเกิดขึ้นจากอะไร บางคนนะครับเป็นเบาหวานลงไตคุมเบาหวานให้ได้บางคนรับประทานอาหารรสจัดบางคนชอบทานเค็มบางคนมีความดันก็ต้องทานยาความดันเนาะบางคนเป็นเกาต์ก็ต้องทานยาเกาต์นะบางคนไขมันก็ต้องทานยาไขมัน SLE นิ่วเน่าถ้าเป็นนิ่วก็ต้องไปจัดการให้เรียบร้อยนะครับ ดูที่สาเหตุก่อนนะครับส่วนอันดับที่2นะครับอันดับที่2เนาะ ส่วนใหญ่โรคไตเป็นโรคเสื่อม เหมือนผิวเหี่ยวอะ พอผิวเราเริ่มเหี่ยวเราทำไงหาครีมมาทาเพื่อที่จะบำรุงมันเป็นสิวก็ทาครีม จัดการเรื่องสิวเนาะรูขุมขนกว้างนะครับก็ทาไนอาซินาไมด์ทาคอลลาเจนเนาะ ไตเสื่อมก็เหมือนกันนะครับหลักๆเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูเพิ่ม การทำงานของไตลดค่าของเสียนะครับลดพังผืดลดการอักเสบนะครับเมื่อกี้เราเปิดงานวิจัยให้ดูแล้วนะครับว่ามันมีงานวิจัยอะไรบ้างนะครับถ้าเป็นระยะ 3B 4 5 นะครับที่จะแนะนำนะครับตะกร้าที่8ได้เลยนะครับตะกร้าที่8ได้เลยเนาะตะกร้าที่8ได้เลยนะครับ แต่เท้าบวมคุมอาหารก็จะหายบวมอ๋อใช่ครับ ก็คือจริงๆน่ะคือถ้าควบคู่กับการคุมอาหารนะครับอาการมันจะเห็นผลได้ไวมาก นะครับไวมากนะครับฟองยังเป็นอยู่ใช่ไหมครับลดลงบ้างไหมเอ่ยคือจริงๆเนี่ยอาการปัสสาวะเป็นฟองที่อยากจะให้สังเกตว่าคือหลักๆเนี่ย ฟองในความหมายคือบางคนเนี่ยเวลาเราปัสสาวะเนี่ยยังไงมันก็จะมีฟอง อันเกิดมาจากการกระทบ กับโถเนาะเกิดจากการกระทบกับโถเนาะส่วนหนึ่งและอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกิดจากภาวะที่โปรตีนรั่วด้วยนะครับ ใช่ที่บอกว่าถ้าคุมอาหารควบคู่กันไปด้วยเนี่ยอาการมันจะดีขึ้นเพราะว่า เวลามันไม่มีของใหม่เข้ามาทบอะครับตัวของเก่าเนี่ยพอมันฟื้นฟูการทำงานของไตลดค่าของเสียเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวของเสียเนี่ยมันออกได้ไวขึ้นอาการต่างๆก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่ามันดีขึ้น ซึ่งโดยปกติเนี่ย ปัสสาวะเป็นฟองเดี๋ยวลองดูนะครับภายใน 1-2 อาทิตย์เนาะแล้วเดี๋ยวเราลองมาคุยกันอีกทีนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคมีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับมีไหมเอ่ย มีไหมครับมีไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวเผอิญเดี๋ยวตี้มีติดธุระนะครับโอเคถ้าไม่มีคำถามอะไรนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเวลาเดิมเนาะสักประมาณ สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มนะครับเดี๋ยวตี้จะขึ้นไลฟ์เนาะแล้วก็วันพุธวันพฤหัสนะครับไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ